ห้าราศีดวงมหาเฮงสุดๆ รับทรัพย์ก้อนโต มีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่ง เป็นธรรมดาเวลาที่ดาวเคลื่อนเดือนย้าย ย่อมส่งผลทำให้ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงไป แต่ที่ไม่ธรรมดาคือ ดาวศุกร์จะมีการโยกย้ายราศีได้ตำแหน่งที่ดีมากอย่างเทพีโชค ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดาวศุกร์จะให้คุณกับดวงชะตาอย่างเต็มที่ ทำให้ห้าราศีต่อไปนี้จะได้โชคจากดาวศุกร์อย่างเต็มที่ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้าราศีดวงเฮงสุดๆ รับทรัพย์รับโชคก้อนโต ได้แก่ ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายน ชาวราศีพฤษภ การงานของคุณเตรียมตัวเอาไว้ให้ดี เพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า แต่ไม่ต้องกังวล เพราะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเงินช่วงนี้ การเงินคล่องตัวดี จะมีงานเข้ามาเรื่อยๆ หากทำอาชีพเสริม จะมีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดเต็ม แนะนำให้คุณถวายปัจจัยค่าน้ำให้วัด เพื่อเป็นการเสริมดวง ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ชาวราศีกรกฎ การงานช่วงนี้ การงานดีขึ้น คุณจะสามารถสานต่องานจากช่วงต้นเดือนได้เป็นอย่างดี ความสำเร็จจะเกิดขึ้นแน่นอน ส่วนความสำเร็จใหญ่ๆยังต้องรอต่อไป แนะนำให้คุณทำบุญไหว้พระปางสมาธิ เพื่อเป็นการเสริมดวง การเงินมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายมาก ส่วนใหญ่จะหมดเงินไปกับการเที่ยวเล่น หรือของที่ปรารถนาอยากได้มานาน ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิก การงานกำลังมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เช่น การโยกย้ายไปสู่ตำแหน่งที่ดีกว่า แนะนำให้คุณทำบุญปิดทองพระประจำวันเกิดเพื่อเป็นการเสริมดวง การเงินหากหวังเรื่องเงินทองจะมีโอกาสสมหวังอย่างมาก ถ้าใครทำธุรกิจในช่วงนี้จะปังไกลเกินฝัน ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม ชาวราศีกุม การงานช่วงนี้ การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แถมมีผู้ใหญ่หนุนนำอีกต่างหาก แนะนำให้คุณทำบุญถวายอุปกรณ์ไฟฟ้า เพื่อเป็นการเสริมดวง การเงินมีเกณฑ์รายได้มาก แต่จะมองข้ามเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ได้ เพราะมีเกณฑ์รายจ่ายสูงปี๊ดในช่วงกลางเดือน ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน การงานหากหวังความสำเร็จแบบเล็กๆ จะสมหวัง ส่วนความสำเร็จแบบใหญ่ๆ จะยังไม่ปรากฏในช่วงนี้ แนะนำในช่วงนี้คุณควรแต่งกายด้วยเสื้อผ้าโทนสีสดใสเพื่อเสริมดวง การเงินดวงกระเป๋าเงินรั่ว เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ในช่วงนี้ เพราะจะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายเรื่อยๆ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ